ดูนั่งทำอะไรนี่ นั่งทำอะไรเนาะนี่เนาะ ทำไม ทำอะไร ทำอะไร เป็นอะไร นี่ นี่ เออ นี่ นี่ ไปเก็บกินทำไมมันเปื้อนหมดแล้วนะ นี่ นี่เว้ยนี่ นี่ดูอะไรนี่นะ จ๋อ บักจ๋อครับ นี่ เออ เอาเปื้อนเอา เออ กินตรงนี้แหละ เอาให้แล้วกินกับขาเนี่ย เอาให้มันเปื้อนกางเกงกันนะ เออ กินให้มันเปื้อนนี่เอา หิวนี่ หิวนี่ ไปจับไปทำไม ก็กินไปไว้ ไม่ได้หนีไปไหนสักหน่อย จะให้เกาให้กินเสร็จ ว้าย ลูกเดียว เต็มเลย มือจับกางเกงไง มีแต่ดินเนี่ย เอาดินมา มือเปื้อนดินแล้วก็มาจับกางเกงเนี่ย เอ้ย หมูอ้วนเอ้ย หมูอ้วน เนี่ย เปื้อน เห็นไหมเนี่ย เอามาถูทำไม อ้อนเอาอะไรอีก ก็เอามาให้ละกล้วย ก็ให้กินแล้วเด้ เป็นยังไง กินแล้วจะเป็นยังไง กล้วยหอมลูกเบ้อเร่อเลย ยัดทีเดียวหมดลูกเลยเนี่ย หิวเนี่ย ขณะนี้เวลาก็ช่วงบ่ายๆ หน่อยๆ บ่ายโมงนะ ตอนที่ถ่ายประมาณบ่ายโมงนะครับ น่าจะหิว หิวแล้วก็มานั่งอ้อนนะ กินแล้วก็ไม่ไปไหนเนี่ย พอแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นก็กินอีก เดี๋ยวก็มีคนเอามาให้อีก นั่งฟัง ไหนหันหน้ามาให้ดู เร็ว หันหน้ามาดูหน่อยเร็ว ไหน อ่ะ ไปไหนล่ะ ไปแล้วครับ ไปหาอะไรกินนะ มด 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 เอามด เอา เขี่ยเอา กินแล้ว เอา นั่งตะคุ่มตะคุ่มหันหลังให้ โอ้ ขนเป็นเงาเลยเว้ย มันแผลบเลยขนนะ เนี่ย มานี่เร็ว เนี่ย นี่เร็ว เนี่ย เดินมา ก็ได้กล้วยมาฝากนะครับ หนึ่งลูกนะครับ ไม่ให้กินเยอะนะครับ ให้กินลูกเดียวพอนะครับ ขนเงาจังเลยเว้ย เป็นชั้นๆ เลย ดูข้างหลังตุปุเลยนะ อ้วนจัด มานี่ ไหน หันหน้ามาดูหน่อยเร็ว หล่อไหม เร็ว จ๋อ นี่นะ เอาความน่ารักมาฝากครับ เนี่ย นี่แหละ มาเนี่ย เก็บกินในของเก่าอะนะ เก็บแหละ เอาพลาด เออ เอา <laughs> เอ้ย เดี๋ยวไข่เปื้อนดิน เอ้ย นอนเลย นอนไปเลย ไม่เกาหรอก ใครไปเกาให้ ตัวเปื้อนนะ เออ เออ ลุกขึ้น เปื้อนแล้ว ลุกขึ้นมานี่ ลุกขึ้นมานี่ เร็วเร็ว มา เร็ว เนี่ย มาเร็ว ลุกขึ้น